พระพุทธองค์อยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะอานทน์เหตุให้เกิดแผ่นินไหวนั้นมี8ประการคือ 1. ลมกำเริบ 2. ผู้มีฤทธิ์บันดาล 3. พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระคันภี 4. พระโพธิสัตว์ประสูตร 5. พระพุทธเจ้าตรัสรู้ 6. พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมมาจากกับปวัตนสูตร 7. พระพุทธเจ้าปรงอายุสังขาร 8. พระพุทธเจ้าปรินิพานบัดนี้เราได้ปรงอายุสังขารแล้วต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจักปรินิพานด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น โอ้ขอพระพุทธองค์จงทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกจนสิ้นกับหนึ่งเพื่อจะได้โปรดเทพย,ายดาและอนุเคราะห์สัตว์โลกด้วยเถิด อานน์เหตุใดจึงมาวิงวอนเราถึงสามครั้งละ่ะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเจริญอิทธิบาทถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดหนึ่งกับหรือมากกว่านั้นก็ย่อมกระทำได้ข้าพระพุทธองค์จึงกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้งอานนท์เวลาที่ผ่านมาเราแสดงในมิตโอภาษถึง16ครั้งคือ ที่กรุงราชคลึ1สครั้งที่เมืองภัยสาลีหกครั้งในครั้งที่16เราได้แสดงก่อนปรงอายุสังขารที่บริเวณปาวาราเจดีเมื่อครู่นี้ถ้าเธอกล่าวขอในที่ใดที่หนึ่งเราก็จะห้ามเพียงสองครั้งและในครั้งที่สเราจะรับตามคำขอแต่บัดนี้เราได้รับคำพยายมาณ ปรงอายุสังขารแล้วสิ่งใดที่ตถาคตได้สละแล้วคลายแล้วละแล้วปล่อยวางแล้วแล้วจะให้นํากลับคืนมาย่อมไม่สมควรอย่างยิ่งอานอน์สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดามีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุดปรินิพานเป็นที่สุดแห่งสุข จะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้